เอาละครับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะฮะ ไปชมกันเลย เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ mage นะฮะ ILLUMIA ครับพระแม่ mage สาย CC ป่วนฮะ ฝั่งตรงข้ามเป็นลิเลียนาครับ ตอนนี้มีมอทอสครับเป็น support มาคอยช่วยเราครับจังหวะนี้เหมือนด้านบนเราจะมีปัญหาครับขึ้นไปช่วยไม่รู้จะทันหรือเปล่า เราโดนเก็บไปครับเป็นยีน่า คิวเลนเข้ามาครับปัดออกไปครับ พยายามตามมายีน่าตามมาครับไม่น่าจะรอดฮะ
You have been defeated.
กลับมายืนเลนกลางครับแต่เหมือนว่าเพื่อนจะเข้า fight ด้านล่างฮะก็วิ่งอ้อมไปช่วยฮะ skill หนึ่งเพื่อจะเอา stack ครับ ปาดไปครับยกครับเรียบร้อยครับมอทอสเก็บไป จังหวะนี้ไปฟาร์ม wave ต่อครับเหมือนมีคิวเลนมากวนฮะ ก็ถอยทิ้งระยะห่างกันครับเรายัง skill ไม่ครบครับ น่าจะอยู่ในพุ่มครับก็เช็คไปก่อนคิวเลนครับปัดไปให้เพื่อนครับ ยก stun ให้เรียบร้อยครับมอทอสเราเก็บไปได้ จังหวะนี้ก็เช็คพุ่มไปก่อนฮะโยน skill ถามทางไป ไม่มีอะไรครับลิเลียนาพยายามจะเข้ามา fight ฮะ ตอนนี้มอทอสเข้ามาช่วยเสริมครับไล่ตามลิเลียนาไปครับแต่ไม่ทันครับ ยังพอยกได้นิดหน่อยฮะ ด้านล่างสตวตเราเก็บแวนไปได้ เหมือนฝั่งตรงข้ามจะลงไปช่วยฮะก็ลงไปช่วยเพื่อนก่อนกด ulti เช็คดูครับว่ามีใครมาเพิ่มเติมไหม ถอยมาทิ้งระยะก่อนฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอดูท่าทีครับแต่เหมือนลิเลียนาจะกลับไปเลนแล้วฮะ ตอนนี้ก็รอเข้าช่วยเพื่อนครับเจอกับอาริสครับปา skill ตอดไปฮะ แวนกลับมาเลนแล้ว รอจังหวะเหมาะๆฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่เหมือนว่าเพื่อนเข้าไปแล้วครับเข้าไปกด stun ยกช่วยครับ ได้มา1ตัวครับ พลิกเข้าไปครับ กด Q ดันออกมาครับเรียบร้อยครับส่วนเราเก็บ
ดีมาก
double kill ไปครับ กลับมาการป้อมเลนกลางครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ก็พยายามดันไปก่อน เช็คดูว่าแต่ละตัวอยู่ไหนฮะ
รวมตัว
ด้านล่างน่าจะเอาป้อมครับตอนนี้ก็รีบเคลียร์ dark ให้เพื่อนฮะช่วยกันก่อนฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีลิเลน่ามาป่วนฮะกด stun ยกไปครับตีเสียให้เพื่อนครับแต่เหมือนว่ายีน่าจะกลับมาเก็บเราไปได้ฮะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
หนีไม่ทันครับ นี่มอทอสเราไล่ครับ3-1ครับ ยีน่าสไลด์หนีไปได้ฮะ
กำลังถูกส่งออกไป
เหมือนฝั่งตรงข้ามจะมาเอาป้อมกลางฮะคอยใช้ skill ตอดไปก่อนฮะยังไม่ fight ฮะ skill ยกไปเรื่อยๆครับว่าเราโดนลิเลน่า poke มาฮะ ค่อนข้างเจ็บ ตอนนี้ก็รักษาระยะห่างไว้ก่อน
ต้องการกำลังเสริม
เข้ามาแอบพุ่มกับมอทอสฮะ รอจังหวะครับ
ต้องการกำลังเสริม
มันจะมี fight ครับกด ulti เช็คครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะอยู่ตรงนี้ เก็บแหวนไปฮะ เรียบร้อยฮะ ด้านบนมีเยน่าครับขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อน เอลลอนเราพยายามวิ่งวนป้อมครับสู้กับยีน่าครับแต่โดนเก็บไปครับยีน่าเข้ามาในป้อมครับปัดครับไม่ให้ไปไหนครับคิวเลนตามเรามาครับ จังหวะนี้หนีไม่ไหวครับน่าจะ damage จัดครับเรียบร้อยครับโดนเก็บไปฮะสวดเข้ามาไล่คิวเลนไปฮะ
ป้อมเลนกลางของเรา
เสียป้อมกลางไปแต่เหมือนว่ามอทอสเข้า fight ไปครับ skill การให้มอทอสออกมาก่อนฮะ คิวเลนเหมือนจะรอจังหวะฮะตอนนี้มอทอสเราวิ่งสวนไปฮะ ก็หลบไปก่อนนะทิ้งระยะ
ศัตรูเลน Dark กลับมาแล้ว
ด้านบนยีน่าเหมือนจะพยายามเอาป้อมครับฝ่าเราขึ้นไปกันให้ครับ ตอนนี้ก็พยายามจะดันกลางกับมอทอสฮะ ตีไปยก skill ไปเรื่อยๆฮะตอดไปก่อนครับแต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเข้ามาแรงมากเลยครับลีเลน่าครับยกไปไม่ไหวครับมอทอสก็ถอยมาก่อนครับตอนนี้โดนไล่ฮะ ด้านบนมียีน่าครับโดนลุมเก็บไปได้ฮะ กลับมาเลนกลางมาช่วยเพื่อนครับโจ๊กเกอร์เหมือนโดนไล่ครับกด skill ยก stun กันไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ถอยออกมาก่อนครับ หลังจากโดนมาหลายดอกฮะก็ต้องทิ้งระยะ
จงขยายมุมมองของเจ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เราเสียป้อมบนไปครับแต่เหมือนมอทอสเราจะเข้าไป fight อะ ด้านบนน่าจะมี4ตัวครับไม่ไหวครับโดนคิวเลนเก็บไปเอลรอนเข้า fight ไปครับเราพยายาม skill ช่วยครับแต่เหมือนจะไม่ทันฮะ เอลรอนหนีออกมาได้ครับแต่โจ๊กเกอร์เข้าไปครับจังหวะนี้ชุลมุนละ เอลรอนเราโดนเก็บไปฮะ แต่เหมือนโจ๊กเกอร์เราได้ยีน่ามาครับตอนนี้ก็พยายาม skill แรกกับลิเลน่าไปครับตอนนี้เลือด low มากครับไม่ไหวครับ ไปรีเลือดกลับมาครับหมอทอสไล่ไปครับเอลรอนเราเก็บคิวเลนมาได้ แต่หมอทอสเราไม่ยอมครับวิ่งตามไป โดนยีน่าตลบหลังครับไม่น่าจะรอด โอ้โห4ตัวฮะ โดนอลิสเก็บไปครับหมอทอส ตอนนี้ก็มาเก็บเงินก่อนครับช่วยกันไปก่อนครับเตียนาโดดเข้ามาครับปัด skill ออกไปโดน ulti อลิสครับไปรอดฮะแต่เหมือนว่าป่าเราจะเก็บลิเลน่าไปได้ครับ ulti ใส่อลิสเรียบร้อยครับเก็บอลิสไปได้ เจอแวนไล่มาครับสวนไปโดนแวนเก็บไปฮะ ยังเหลือสตัวครับแล้วก็มอทอสฮะมอทอสพยายามไล่ตามยีน่าครับแต่เหมือนจะรู้ตัวครับว่าไม่ไหวถอยก่อนฮะ จังหวะนี้ surprise shot ครับคิวเลนเข้ามาครับยีน่าเก็บมอทอสไปได้ฮะ
จงขยายมุมมองของเจ้าซะ
ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ไปก่อนครับเร่งเคลียร์ creep ไปครับ เพราะว่าตอนนี้เสียเปรียบครับ ตอนนี้ก็แอบดักพุ่มรอจังหวะครับเหมือนโจ๊กเกอร์เป็นตัวล่อให้ครับมีลิเลน่าครับกด skill ยกไปให้เพื่อนครับเรียบร้อยครับมอทอสเก็บลิเลน่าไปได้จังหวะนี้เราโดนยีน่ามาปั่นฮะ คิวเลนเข้ามาครับยีน่าปั่นครับเรียบร้อยครับเราโดนเก็บไปครับแต่เหมือนเพื่อนยังไหวฮะ ตอนนี้มอทอสพยายามปั่นครับไม่รอดแล้วครับคิวเลนเก็บเอลรอนเราไปมอทอสโดนไล่ครับไม่รอดครับโดนเก็บเรียบร้อยครับหมดทีม
กำลังถูกโจมตี
สั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
จังหวะนี้เราเสียป้อมกลางไปครับแต่เรายังไม่ยอมฮะตอนนี้ก็สู้ต่อฮะ เร่งฟาร์มเงินครับถ้ามีของเท่ากันน่าจะพอสู้ไหวฮะ ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ ฝั่งตรงข้ามได้ Dark ไปครับ คิวเลนเข้ามาครับเรากดปัดให้ครับเรียบร้อยครับคิวเลน ตอนนี้มอทอสพยายามไล่ตามไป เอลรอนเก็บอลิสมาได้ ยีน่าเข้ามาพุ่งมาหาเราครับเราก็ปัดให้ครับแต่เหมือนจะไม่ไหวครับพลิกออกมาโดนเก็บไปครับยีน่าสไลด์หนีครับผิวสุดยอดเลยฮะยีน่า
ศัตรูเรียก
เหมือนจะเห็นยีน่าแวบๆครับตอนนี้เราก็มาทิ้งระยะอ่อนครับนั่นแหละฮะเข้ามาแล้วครับ เหมือนจะเก็บยีน่ามาได้ครับตัวเรา จังหวะนี้ไม่น่าจะมีใครมาป่วนแล้วฮะ มอทอสเราเข้าไปครับแต่เหมือนจะไม่ไหวครับถอยออกมาก่อนครับมอทอสเรามี2ตัวฮะ คิวเลนเข้ามาเรากด skill ช่วยไปก่อนครับโยน skill กันมอทอสไว้ฮะ อันนี้ก็เลี้ยง stack ไปฮะ อาลิสพยายามจะเคลียร์ creep ครับ จังหวะนี้คิวเลนเข้ามาจะเล่นเราครับแต่โดนเพื่อนเรากันได้เก็บไปครับ จังหวะนี้ไล่ครับ เรียบร้อยครับเก็บแวนมาได้ครับมอทอส นี่จะเอา dark หรือเปล่าแต่เหมือนว่าเพื่อนจะขึ้นไป fight ข้างบนครับน่าจะจบเกมเลยฮะฝั่งตรงข้ามเหลือกันป้อมคนเดียวครับแต่ตอนนี้ยีน่าเกิดมาแล้ว ก็เร่งโจมตีไปฮะ
อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็น
จังหวะนี้มีอะไรใส่ให้หมดครับ กด skill คอยช่วยเพื่อนครับกันให้เพื่อนตีป้อมสบายครับน่าจะจบแล้วฮะ เรียบร้อยครับ ขอบคุณทีมครับที่ไม่ยอมแพ้ฮะต่อให้จะเสียเปรียบแค่ไหนฮะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามและก็รับชมนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมา MVP วันนี้เป็นมอทอสฮะ
ที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้
support สายบูฮะ วันนี้อาจจะสกอร์ไม่ค่อยสวยครับแต่มีเพื่อนคอยแบกครับก็ชนะมาได้ ไปละฮะบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับไปละฮะบ๊ายบาย